ครับพี่น้องพาไปชมการตัดหญ้าครับผมโอ้โหมาโอ้โหสเต็ป โอ้ตัดหญ้าแบบไหนนี่ <laughs> โอ้รถรถรถ
ตามชาเนาะ
เออตัดหญ้าสามชาหรือเปล่า เอาจัดไปลูกพี่เอา ขอจังหวะสามชาหน่อย เออดูความว่องไวครับพี่น้อง อันนี้กลางถนนนะฮะ โอ้โห น่าจะนับ โอ้โหทางด้านซ้ายนี่ไม่สู้ครับผม
อันนี้ไม่เป็นมันเลยเต้
ด้านขวาได้มีโอ้ด้านขวาไม่สู้ ด้านซ้ายนี่ลูกเล่นนะโอ้โห ดูลูกเล่นครับพี่น้อง ไม่ธรรมดาครับผมเฮียหมาครับ แห่งบ้านใหม่หมู่ที่ห้าพี่น้อง โอ้โหโอ้โห วันนี้พัฒนาถนนหนทางครับพี่น้อง นำทีมโดยผู้ใหญ่นนท์ หมู่ที่ห้าสามแวงครับพี่น้อง <laughs> เอาสู้เขา เออเหอดูลูกเล่นครับ พิเศษตัดหญ้าสามท่า <laughs> เออมือกี่เตาเนาะ ได้จะนับ ตัดหญ้าหรือขับรถเนี่ยนะ เออ ดูครับดูลูกเล่นครับ <laughs> อ่าสู้เขา เออ แรงนี่นะกระลุงตัดหญ้านี่ อ่าสู้เขาเฮีย <laughs> ตัดหญ้าสามท่าครับพี่น้อง โดยเฮียหมาสายบันเทิง อ่า วันนี้เราจะเอาไปลง YouTube ครับ วันที่สิบสองสิงหาครับผมมหาราชินี ก็นำทีมโดย ผู้ใหญ่นนท์ครับโน่ <laughs> เออ วันนี้พาลูกบ้านพัฒนาครับพี่น้อง บ้านใหม่หมู่ที่ห้าตำบลสามแวงครับ เนี่ยตอนนี้อยู่หน้าเทศบาลครับ นี่ครับกำลังช่วยกันนะขอบคุณหกล้อ จากเสียพจน์ด้วยครับผม เสียพจน์นำหกล้อมาช่วยเก็บขยะฮะ นี่ครับพี่น้องกำลังช่วยกันครับ ต้นไม้เศษใบไม้ที่ ตัดเสร็จแล้วครับผมก็ขนใส่รถเสียพจน์ครับผมหกล้อ หน้ายักษ์ครับคันนี้ร้อยเก้าห้า เอส โอ เจ็ด ดี ครับผม ฮีโน่ครับผม สายเขียวฮะ อ่ะช่วยกันครับพี่น้อง นี่ครับอาจารย์แวะครับ โอ้โห มีดพาเล่มยาว ระวังเกงในหลุดเด้อ โอ้ อันนี้ลูกบ้านผมเองครับผมช่วยกันคนละไม้คนละมือผู้ใหญ่มีหน้าที่ถ่ายคลิปครับ <laughs> เออผู้ใหญ่เอาเปรียบลูกบ้านเนอะ เออว่างั้น ก็เป็นผลงานของ ชาวบ้านของเรานะครับ ทำให้สะอาดนะฮะหมู่บ้านสะอาดถนนหนทาง ขับขี่ปลอดภัยขึ้นนะว่าอย่างนั้นแล้วก็ดูสวยงาม และก็สร้างความสมัครสมานสามัคคีให้กับชาวบ้านด้วยนะครับ โอ้โห ถือว่า นานๆทีนะครับในช่วงของวันสำคัญนะฮะ ถือโอกาส เชิญชวนนะครับพี่น้อง ชาวหมู่ที่ห้าของเรานะครับมา ร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านของเรานะครับเพื่อความสะอาดนะฮะ ได้ทั้งความสมัครสมานสามัคคีนะครับในหมู่บ้านนะฮะแล้วก็ ทำให้ถนนหนทางนี่สวยงามนะครับนี่ครับโอ้โหโดนท่านสทครับพี่น้องท่านสทจกแล้วครับพี่น้อง โอ้โห
เอ้า
โอ้เท่าไรนี่
ประธานอันนี้เออแต่ตื้อห้าร้อย้
โอ้ โอ ประธานนะครับ
อันนี้สดโทมีอะไร
ครับสทช่วยสามร้อยขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ครับท่านสทให้ขอบคุณท่านท่านรองด้วยนะครับท่านรองบริจาคมาช่วยนะฮะพี่น้องค่าอาหารเครื่องดื่มนะห้าร้อยบาทครับโอ้โหแล้วก็ท่านสทนะฮะกิติธร
ได้ช่วย ข้ามข้าว
ช่วยมาอีก สามร้อยบาทโอ้โหเป็นแปดร้อยครับผม ก็เสร็จจากภารกิจการ พัฒนานะครับช่วงภาคกลางวันนะครับเราจะทานอาหารร่วมกันนะฮะถือว่าเป็นการขอบคุณ พี่น้องที่ได้มา ช่วยกันพัฒนาในครั้งนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณหลายๆท่านนะฮะที่มาร่วมพัฒนาและก็บางท่านก็อาจจะมาไม่ได้อาจจะช่วยเป็นในส่วนของเงิน นะครับที่จะมาร่วมซื้ออาหารเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังนะฮะเพื่อให้พี่น้องของเราได้มีกำลังในการพัฒนาหมู่บ้านในครั้งนี้ด้วยนะครับ โอเคนะฮะในคลิปนี้นะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะฝากพี่น้องกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะฮะกับผมผู้ใหญ่นนท์นะครับบ้านใหม่หมู่ที่ห้าตำบลสามแบงอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง สวัสดีครับ